สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Shop Homepage Template ครับ ซึ่งเป็นเทมเพลตที่แจกฟรีบนเว็บไซต์ startbootstrap.com นะครับ นี่ครับ มาดูการทำงานก่อนว่าตัวเทมเพลตที่เขาแจกสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้ Bootstrap เวอร์ชันไหนนะครับผมเดี๋ยวตัวลิงก์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะได้คลิกแล้วก็เปิดขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ ลองคลิก Live Preview ดูครับนะครับ ถ้าเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป ตัว Live Preview ครับ เป็นการโชว์ครับว่าตัวเทมเพลตที่เขาแจกนะครับ เขาทำอะไรไว้ให้เราบ้างนะครับผมอย่างเช่นครับ เมื่อนะครับเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตข้างบนมีอะไรบ้าง มีเมนูครับ Start Bootstrap มี Home About แล้วก็ Shop แล้วก็มี Drop down เมนูให้ด้วยนะครับ ทางด้านขวาก็จะมี card นะครับ แสดงจำนวนของสินค้าที่ add เข้าไปในตะกร้าสินค้านะครับผม อันนี้เป็นเทมเพลตนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับ มีข้อความว่า Shop in Style นะครับ เราสามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ ถ้าคุณเก่ง CSS แล้วก็ตัว Bootstrap นะครับผมต่อมาครับด้านล่างมีโชว์ Product นะครับ มีโชว์ Product มีรูปตัวอย่าง มีชื่อ Product แล้วก็ราคาเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาปรับแต่งด้วยนะครับ ให้ลองเปลี่ยนรูปดูนะครับ เปลี่ยนชื่อสินค้าดูนะครับถ้า View Option กดได้ไหม คลิกไม่ได้นะครับ มีให้แค่หน้าแรกเท่านั้นนะครับนี่ครับเลื่อนลงมา ทีนี้ครับเรามาลองใช้งานบนหน้าจอ iPad ครับ หน้านี้คือหน้าตา PC นะครับโน้ตบุ๊กนะครับผมหรือว่า Desktop ทั่วไปPC ครับเนี่ยครับให้คลิกตรงนี้เลยครับ Tablet Preview นี่ครับ Tablet Preview ครับ ส่วนที่แตกต่างจาก Desktop ก็คือมันจะซ่อนตัวเมนูไปนะครับ เห็นไหมครับ ให้มาอยู่ใน Toggle เมนูตรงนี้แทนนะครับ หรือว่าคลิกตรงแฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้ครับนี่ครับ ขีด 3 ขีดนี่ครับ มันก็จะแสดงเมนูออกมานะครับ แล้วก็ Shop in Style ยังโชว์ตามปกติ ลงมาด้านล่างครับ ก็จะโชว์ตัวสินค้านะครับ นี่คือหน้าจอแท็บเล็ตนะครับ ต่อไปครับไปดูหน้าจอมือถือครับเราก็คลิกตรงนี้ครับMobile Preview ครับนี่ครับตัวเมนูครับ Navbar นะครับผม Shop in Style เหมือนเดิมครับ จะเล็กลงนะครับ ตามขนาดของหน้าจอ แล้วก็ตัวสินค้าเห็นไหมครับ มันโชว์เป็น 2 คอลัมน์นะครับผมโชว์เป็น 2 คอลัมน์นะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็สามารถเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมในอนาคตได้นะครับผมเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเช็คว่าตัวเทมเพลตที่เขาแจกนะครับ ใช้ Bootstrap เวอร์ชันไหนนะครับผมวิธีเช็คนะครับผมเรากลับมาที่หน้านี้ก่อนนะครับในหน้านี้จะมีบอกทุกอย่างเลยนะครับว่า ดาวน์โหลดตรงไหนนะครับแล้วก็ลิขสิทธิ์เป็นของใครนะครับแล้วก็ใช้เวอร์ชันอะไรนะครับผมอันนี้ครับลิขสิทธิ์เป็นของ MIT License นะครับสามารถโหลดไปใช้ฟรีได้ปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับเป็นสไตล์ของเราได้ นะครับผมนี่ครับแสดงจำนวนดาวน์โหลดครับ แล้วก็ Release ครับคือปล่อยตั้งแต่ปี 2013 นะครับ Last Update คือแก้ไขล่าสุดก็คือตั้งแต่1เดือนที่แล้วนะครับผม แล้วก็ Bootstrap เวอร์ชันที่ใช้นะครับก็คือ 5.1.0 นะครับ 5.1.0 นะครับนี่คือเวอร์ชันของ Bootstrap นะครับผมทีนี้ครับวิธีดาวน์โหลดนะคุณเห็นไหมครับดาวน์โหลด ฟรีดาวน์โหลด สีแดงชัดเจนครับคลิก1ครั้งครับ คลิกเสร็จแล้วครับมันจะ ดาวน์โหลดให้เราเรียบร้อยเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มันจะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับผมได้ไฟล์ zip มานะครับชื่อยาวนิดหนึ่งนี่ครับ start bootstrap นะครับ dash shop dash homepage dash gh dash page zip นะครับคุณก็แตกไฟล์ zip ออกมานะครับแตกไฟล์ zip ออกมานะครับนี่ครับ แล้วก็ผมก็ ลากตัวโฟลเดอร์ครับไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป นะครับถ้าชื่อมันยาวเราก็ลองเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ดูครับผมอาจจะตั้งชื่อว่า myweb ก็ได้ นะครับอันนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งตามผมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม ต่อไปครับผมก็ เปิดโปรแกรมที่คุณใช้เขียนโค้ดนะครับไม่ว่าจะเป็น VS Code Sublime Text นะครับหรือตามที่คุณถนัดนะครับ คลิกลากโฟลเดอร์ไปปล่อยในโปรแกรมเขียนโค้ดครับ นี่ครับผม นี่ครับก็จะได้โครงสร้างของตัว โฟลเดอร์นะครับเทมเพลตที่เขาแจกมามีอะไรบ้างมี assets นะครับมี css มี js นะครับแล้วก็ index.html นะเป็นไฟล์หน้าแรกแค่ไฟล์เดียวเท่านั้นนะครับ ลองดับเบิลคลิกเปิดใช้งานดูครับ index.html นะครับผม index.html นี่ไฟล์ที่ได้มานะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเหมือนตรงนี้เลย นะครับผมทีนี้ครับ ผมจะลองพาปรับแต่งเพิ่มเติมนิดนึงครับตรงสินค้าจะลองเอาสินค้ามาแสดงเปลี่ยนชื่อสินค้าเปลี่ยนราคาดู นะครับผม นี่ครับผมเตรียมรูปไว้แล้ว1รูปนะครับผมเป็นรูปรถคันนี้ นะครับ ผมจะเอาไว้ในโฟลเดอร์ Assets ครับ นี่ครับ เอาไว้ในโฟลเดอร์ assets นะครับ ไฟล์ชื่อว่า car.jpg นะครับผม ทีนี้ครับ เรากลับไปที่โปรแกรมเขียนโค้ดเราครับ ดับเบิลคลิกไฟล์ index.html ขึ้นมานะครับผมจะลองเปลี่ยนรูปให้ดูนะครับ จะลองเปลี่ยนรูปให้ดูครับนะครับ จะอยู่ที่บรรทัดนี้ครับ 62 นะครับ ถ้าคุณยังไม่ปรับแต่งอะไรเลยนะครับ จะอยู่ที่บรรทัด 62 ตามที่ผมได้ไฮไลท์ไว้นะครับ ทีนี้ครับเราก็มาเปลี่ยน path กันครับใน src นะครับ ตรงนี้นะครับขอซูมโค้ดให้ดู บรรทัด 62 นะครับ src ครับ เราอ้างอิง path ที่ใช้ในการเก็บรูปภาพก่อนก็คือ assets นะครับผม แล้วก็ slash ด้วยชื่อรูปภาพของเรานะครับ สามารถเช็คตรงนี้ได้ครับ assets นะครับ แล้วก็ car.jpg นะครับ ก็ใส่ให้ถูกต้อง แล้วก็ car.jpg นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ product ครับนะครับ เปลี่ยนเป็นmy car แล้วกันง่ายๆนะครับ ราคานะครับ ในบรรทัดที่ 69 เราก็เปลี่ยนเป็นสมมุตินะครับ 900,000 บาท นี่ครับ ตัวนี้เปลี่ยนสินค้าแค่ตัวแรกนะครับผมทีนี้ครับลองเซฟแล้วก็ไปดูผลลัพธ์ไปดูผลลัพธ์กันนะครับ Refresh ครับเห็นไหมครับผม ได้มาแล้ว 1 รายการนะครับ ได้มาแล้ว 1 รายการ ต่อไปครับคุณอยากเปลี่ยนจาก view option นะครับ เป็น add to cart อยากเปลี่ยนข้อความตรงไหนนะครับทำให้ดูแค่สินค้าตัวแรกนะครับนี่ไงครับ บรรทัดที่ 74เปลี่ยนข้อความครับ add to cart สมมุตินะครับนะครับหรือว่าจะเป็นภาษาไทยก็คือเพิ่มลงตะกร้าสินค้าก็ได้เหมือนกัน save refresh ดูผลลัพธ์เห็นไหมครับผมได้แล้วนะครับนะครับ หรืออยากเปลี่ยนสีให้มีสีสันนิดนึงนะครับ เราก็ใช้คลาสของ Bootstrap นะครับเวอร์ชัน5 ก็คือคลาส btn นะครับผมนี่นะครับ ผมขอ enter ลงมาให้ดูง่ายๆนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนจาก btn outline dark ครับ เป็น btn success สมมุติว่าเป็นสีเขียวนี่นะครับผมsave refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับผมเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคทำให้ดูนะครับทำให้ดูแค่1รายการนะครับที่เหลือคุณก็ไปลองไล่แท็กดูนะครับทีนี้ครับอยากจะศึกษา Bootstrap เวอร์ชัน5 เข้าไปที่เว็บไซต์ไหนเว็บไซต์นี้เลยครับ getbootstrap.com นี่ครับ getbootstrap.com นะครับเวอร์ชันปัจจุบันนะครับคลิปนี้ผมอัดวันที่ผมทำขึ้นวันที่ 11 กันยายน ปี 2564 นะครับเวอร์ชันปัจจุบันคือ 5.1.1 นะครับผมจากนั้นก็มาที่ get start นี่ครับแล้วก็ลองดูเมนูทางด้านซ้าย นะครับผมดูเมนูทางด้านซ้ายนะครับผม นี่ครับลองมาไล่ดูทุกวันเลยนะครับผมลองมาไล่ดูทุกวันนะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าจะปรับแต่งยังไงนะครับผมใส่สีใส่อะไรเพิ่มเติมยังไง นะครับก็ลองมาเข้าดูนะครับที่เว็บไซต์ getbootstrap.com แล้วก็เดี๋ยวตัวลิงก์ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะครับก็ลองดาวน์โหลดไปปรับแต่งเพิ่มเติมดูนะครับให้มันเข้ากับ Product ของคุณ นะครับให้มันเข้ากับหน้าร้านของคุณนะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ